เมื่อเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ที่ถนนวอล์คกิ้งสตรีท เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายปรเมศวร์ งานพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นายอำเภอบางละมุง ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตัว ป้ายจอ LED Walking Street โฉมใหม่ ภายใต้แนวคิดพัฒนาสู่ความทันสมัย สร้างสีสันและเอกลักษณ์ให้เมืองท่องเที่ยวระดับโลก โดยมีผู้ประกอบการชุมชน พ่อค้า ประชาชน นักท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างคึกคัก นายปรเมศวร์ งานพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เปิดเผยว่า ป้ายจอ LED ใหม่นี้ถูกติดตั้งสองฝั่ง ได้แก่ ฝั่งพัทยาใต้และฝั่งแหลมบาลีฮายะ โดยมีขนาดกว้าง 9 เมตร สูง 12 เมตร เทียบเท่าตึก 4 ชั้น ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่ของเมืองพัทยา ซึ่งนอกจากจะใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว ยังสามารถนำเสนอคอนเทนต์หลากหลาย ทั้งกิจกรรมท่องเที่ยว งานเทศกาล และการแสดงมัลติมีเดีย จุดเด่นของป้ายดังกล่าวคือเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประหยัดพลังงาน และสามารถสร้างคอนเทนต์แบบ 3 มิติได้ เช่นภาพปลาโลมากระโดดออกมาจากจอ เสมือนจริงคล้ายแลนด์มาร์คในต่างประเทศ ซึ่งในค่ำคืนนี้ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยการนำเสนอคอนเทนต์สุดพิเศษให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมสัมผัสพร้อมกัน การเปิดป้ายจอ LED Walking Street ครั้งนี้ จึงนับเป็นอีกก้าวสำคัญในการยกระดับภาพลักษณ์พัทยาให้ก้าวสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างสมบูรณ์แบบ
ขวดน้ำเนี่ยผมก็เพิ่งเคยดูนะเนี่ย
The content on it.
เออ มีดูดิ นี่ห่วงยางเป็ด เมื่อกี้นี่ก็มี banana boat นะ นี่พี่โลมาถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทยาเลยนะ
นี่พี่โลมาพี่โลมา
นี่มีพารามอเตอร์
ค่ะ
ว่ากันไปซีฟู้ดนี่ขึ้นชื่อมากพัทยาของเรานะฮะ
ว้าว
ไอ้ขวดข้างหลังไม่ต้องไปมองนะฮะ นะฮะ
ว้าว
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้เชิญนะครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องชาวพัทยานะครับมาร่วมกันในการเปิดคอนเทนต์นะครับในป้าย Walking Street ซึ่งได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งเป็นป้ายอยู่สองฝั่ง ฝั่งพัทยาใต้กับฝั่งแหลมบาลีฮายฝั่งพัทยาใต้เนี่ยก็จะมีความกว้าง 9 เมตร สูง 12 เมตรนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลดหลั่นกันไปนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีคอนเทนต์ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่ให้ทุกคนรอชมกันในเวลา 2 ทุ่มนี้นะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองพัทยาต่อไปและในอนาคตเนี่ยก็จะได้สามารถใส่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาให้ทางนักท่องเที่ยวต่างๆได้เห็นนะครับจากป้ายตรงนี้ด้วยนะครับ